กฤษนะทัวร์ยกล้อ เก็บตกควันหลง งานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ 56 มหกรรมสินค้านานาชาติเพื่อการกุศลแห่งปี ที่จัดขึ้นโดยสภากาชาดไทย ร่วมกับคณะภริยาทูตประจำประเทศไทย เมื่อวันที่ 25-28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในรูปแบบ hybrid event ที่รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน งานนี้ถือเป็นการผนึกกำลังจากสถานทูตกว่า 55 ประเทศทั่วโลก ภายใต้แนวคิด Shop and Share จัดแสดงและจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญจากนานาประเทศที่นำมาจำหน่ายในราคาพิเศษ โดยนำเงินรายได้โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยครับ โอ้โห นี่ฝรั่งเศส โอ้ฝรั่งเศสนี่เขาเรียกว่าเจ้าแห่งแฟชั่นเนี่ยฮะ โอ้โหเขาเลยมีเนี่ยแฟชั่นเสื้อผ้ากระป๋องกระเป๋านี่มากันแบบนี้ แต่จริงๆอิสราเอลเขาดังไหมอินทผลัมนะอินทผลัมก็ดังนะ โอ้โห นี่มาไปเขาก็ทำแบบปรุงรสชาติหน่อยนะ400นี่ค่าอัลมอนด์อีก100นึงบวกเข้าไป อร่อยไหมฮะ อร่อยไหม อิสราเอล โอ้นิวซีแลนด์ก็เมืองผลไม้นะเนี่ยโอ้โหยังไม่เคยไปเลยเนี่ยเขาไปดูอย่างเมืองเขาอุดมสมบูรณ์เรื่องผลไม้ โอ้โห ดูฉ่ำมากเลยนะ
ชิมก่อนค่ะ ชิมได้
โอ้โหฉ่ำมากเลย โอ้โห นี่น้ำอะไรฮะเนี่ย
แอปเปิ้ล 100%
โอ้โหแอปเปิลแอปเปิลน้ำแอปเปิล
จ้า
โอ้โห นี่
เจ๊บอกว่าแถมให้ฟรี
ยังไม่เคยไปเลย
เรายกนิวซีแลนด์มาอยู่ที่พารากอน
นมัสเตครับ สวัสดีครับ บูธเนปาลนะครับ บูธเราก็จะมีผ้าพันคอพัสมินาครับทำมาจากแพะภูเขาครับ แล้วก็มี singing bowl ครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปอะไรแบบนี้ครับ ได้ยินไหมครับ
ก็วันนี้นะคะของจากรัสเซียค่ะที่นิยมมากก็คือเป็นตุ๊กตาแม่ลูกดกค่ะตุ๊กตาแม่ลูกดกก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของรัสเซียเลยค่ะว่าความร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเงินไหลมาเทมาอันนี้จะเป็น handmade ที่แม่บ้านรัสเซียที่สถานทูตอะค่ะเป็นคนทำเองหมดเลยสวยงามมากแล้วก็มีเป็นผ้าค่ะผ้านี้คือทำมาจากขนวูแท้100%ค่ะ
ก็คือของที่เรานำมันมานะคะ ก็คือสถานทูตจีนให้ขายเป็นเกี่ยวกับโบหิมะนะคะ เป็นที่นิยมของบูธเรา แล้วก็จะมีในส่วนของชุดประจำชาติ ก็คือจะเป็นชุด กี่เพ้าแล้วก็ชุดแต่งงานเนี่ยแล้วก็จะมีของที่ระลึกค่ะ มีเนี่ยของเล็กๆน่ารักน่ารักเนี้ยค่ะ เป็นลายของคนจีน
เมกาวีแคร์นะคะ ก็เป็นวิตามินอาหารเสริมระดับมาตรฐานยาวที่แนะนำก่อนเลย เป็นบูธชงชิมจากเมกาวีแคร์นะคะผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคัดเลือกสรรมาอย่างดีที่สุดสำหรับทุกท่านในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเฟล็กซิเจนค่ะ เป็นคอลลาเจนบำรุงข้อเข่า มีลูกค้าให้ความสนใจมากมายนะคะ ยังไงเรียนเชิญที่บูธกิจกรรมของเมกาวีแคร์ได้เลยค่ะ
สำหรับใครที่ ดูอยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่ามาไม่ทันจริงๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปซื้อสินค้าในงานออกร้านคณะภริยาทูตได้ที่ www.dpcredcrossbazaar.com นะคะ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าได้ บริจาคให้กับสภากาชาดไทยได้ ดังนั้นเนี่ยงานออกร้านคณะภริยาทูตไม่ใช่งานที่มาซื้อสินค้าอย่างเดียว แต่เป็นงานที่มาช็อปด้วยและที่สำคัญได้บุญด้วยค่ะ
นี่แหละครับมหกรรมสินค้านานาชาติเพื่อการกุศลแห่งปี ในงานออกร้านคณะภริยาทูต ครั้งที่ 56 ที่ศูนย์การค้า Friendly Design ณสยามพารากอนครับ